ด้วยระบบสร้างตัวละครของเกม i n s o ซยที่มีความละเอียดและสมจริงจนแทบจะเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในเกมได้ลองมาดูกันว่าเกมเมอร์สร้างตัวละครของพวกเขาออกมาเป็นใครกันบ้าง <S 2> <S 2> <S <ong>